โอ้ย ลงตัวเมื่อไหร่อ่ะบอกนะ ขี้เกียจย้ายหนังสือไปมาแล้วเนี่ย
ก็มาช่วยกันจัดสิ อยากเปลี่ยนบรรยากาศร้านใหม่จะตายอยู่แล้ว
เอ้า ใช้แรงงานเด็กเหรอ ไม่ได้นะ ไปหาคนอื่นมาช่วยเลย
จะหาใครอีกล่ะ
ก็ ผู้ชายสักคนตีตีสักคน แค่ไลน์ไปก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ไอเปอร์เลิกทำตัวแก่แดดแล้วหัดทำตัวให้มันสมวัยมั่ง
โตช้ามันก็ไม่สนุกละสิ เออจะว่าไป เปิ้ลจะไปขอเชอปางเป็นแฟนนะ
หืม เชอปาง เชอปางอะไรของแก
เอ้า ก็เชอปางเพื่อนร่วมห้องไงเปิ้ลชอบเขามาตั้งนานแล้วนะ
แล้วแกจะต้องไปบอกเขาแบบเป็นทางการอะไรมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิ เราชอบเขาเราก็ต้องไปบอกเขาสิ เรื่องแบบนี้เขาคิดเองไม่ได้หรอก แต่เปอร์อยากให้ปางรู้ว่าเปอร์แมนแค่ไหน
แมนแมนยังไงของแก
โอ้ยนี่รู้ไหมเนี่ย การจะไปบอกชอบผู้หญิงคนนึงอ่ะ มันต้องใช้ความกล้าหาญแค่ไหน และถ้าเกิดเราพูดอย่างนั้นก็แปลว่าเราคิดดีแล้วจริงๆและเราก็ชอบผมมากจริงๆ
ผมชอบคุณนะ ผมแค่หวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ คุณจะหันมามองที่ผมบ้าง นี่ผมไม่ได้บังคับคุณนะ ผมแค่ยื่นข้อเสนอเฉยๆ เราลองคบกันดูไหม
ไม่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 ฉันชอบหมอกรฉันชอบหมอกรฉันชอบหมอกร
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อีกสองวันก็ยี่สิบเจ็ดแล้วไหมหัดอยู่ความจริงซะบ้างนะ เผื่อจะมีความสุขขึ้น
โอ้โหไม่ต้องมาสอนเลยทำการบ้านไป ก่อนจะตอบคำถามที่คุณถามอ่ะ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
เกือบครบแล้วแม่
อ่ะ นี่วิกนี่เครื่องสำอาง ฉันช่วยสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่แป้ง พี่แป้งเนี่ย สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะนั่นเป็นเรื่องที่ฉันทราบมาตลอด เห็นแกนั่งรถไฟนานๆกลัวไม่มีอะไรจะทำอ่ะ แต่ มันไปยังไงวะกูงงไกลขนาดนั้นน่ะ ไม่เข้าใจวิธีการเดินทางแบบ ฮิปฮิปเลยอ่ะ
อืม
พี่แป้งอะไม่เก๋เลยรถไฟมันก็เชื่อมถึงกันได้หมดแหละ เริ่มต้นที่หัวลำโพงเหมือนกันจะไปจบที่ประเทศไหนก็ได้ที่ใจอยากของฉันอะยาวไปจีนเลย
เหรอ
อุ้ย อย่างนี้มันผจญภัยชัดๆนั่งกระตูดด้านเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ อู้
แต่ก็นั่นแหละฉันต้องคิดถึงแกแย่เลย
โถแม่มันแค่ไม่ได้นั่งใกล้ๆกันแบบนี้เองจะโทรหากันเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวเปิดกล้องคอมาให้เบื่อหน้าไปเลย
ก็มันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
แม่อย่างงอแงสิไหนบอกว่าจะสนับสนุนทุกอย่างที่หนูอยากทำไงอันนี้เป็นสิ่งที่หนูอยากทำจริงๆนะ
เออเออฉันก็เข้าใจแต่แบบอืมแต่ฉันคิดถึงแกนี่
อืม
ฉันด้วย
อืม